รวมเลขเด็ด สิบ สำนักงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ มาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ทั้ง สิบ แห่งมาณโอกาสนี้ อันดับที่ สิบ เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปด ห้า สอง สี่ เด่น ห้า หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า หก หก ห้า รอง สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง อันดับที่ เก้า เลขเด็ดมหาทักษาวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง อันดับที่ แปด เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน แปด เก้า สาม สอง เด่น สาม แปด สี่ สาม หก สาม เจ็ด เด่น สาม สาม สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม รอง แปด สอง สี่ แปด ห้า แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด เก้า เก้า แปด อันดับที่ เจ็ด เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน สอง สอง ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด วิ่งล่าง สาม สาม แปด สาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก อันดับที่ หก เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ ห้า เก้า สอง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ อันดับที่ ห้า เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ สิบ เลขเด็ดเลขดัง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง แปด ห้า เก้า ห้า แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ อันดับที่ สี่ เลขเด็ดแม่จำเนียน สิบ เลขขายดีงวด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง อันดับที่สามเลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่สิบเลขฮิต สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า เก้า ห้า หก สอง เก้า สอง แปด ศูนย์ เก้า สอง สอง อันดับที่สองเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนึ่งมิถุนายน หก สอง หนึ่ง ห้า สาม และอันดับที่หนึ่งเลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ห้า เก้า ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด